สวัสดีครับวันนี้เรามาศึกษาพระ กำแพง ซุ้มกอของกำแพงเพชรกันซึ่งองค์นี้เป็นเนื้อว่าน ที่ครูบาอาจารย์เรียกว่านแดง เราจะมาดูมาศึกษา ไปเรียนรู้ไปด้วยกัน เป็นพิมพ์กลางกลางตื้น ของ ตามที่คนที่เขาแบ่งให้ก็คือบอกว่าเป็นของกุฤาษี เป็นว่านแดงของ กำแพงเพชร เราจะมาเรียนรู้มาศึกษาด้วยกันซึ่งพระพวกนี้ ก็ ถือว่าหายากอยู่ เราจะมาดูมาศึกษากันพิมพ์นี้เป็นพิมพ์กลางตื้น ซึ่งเป็นของ กำแพงเพชร เนื้อว่านแดงซึ่งเราจะมาดูกันซึ่งตอนนี้ตามที่ผมดูก็คือ มันถือว่าเป็นโอกาสดีของคนที่จะศึกษาพระ กุ เพราะค่านิยมแตกต่างถูกลงกว่าสมัยก่อนกันเยอะ จะด้วยอะไรผมไม่รู้เรามาดูมาศึกษากันซึ่งพิมพ์นี้ก็คือพิมพ์กลางตื้น จะเหมือนกันกับของ ให้ดูตอนนี้ก็คืออย่างนี้ โดยส่วนตัวผมมองคือเป็นพิมพ์นี้ เหมือนกันกับพิมพ์กลางตื้นของกุฤาษี พระจะ กลางตื้นก็คือพระค่อนข้างจะ บางนิดหนึ่งจุดสังเกตของพิมพ์นี้ ตามที่ผมเคยอธิบายก็คือ พิมพ์พระก็คือจะมีจุดจุดจุด ถ้าเป็นของ พิมพ์นี้กลางตื้นนี่เราจะเห็นมองเห็นจุดจุดจุดอยู่ลักษณะจุดสังเกตต่างๆ ก็จะมี พิมพ์กลางตื้น มันมีพิมพ์นี้ก็มีทั้งของกุวัดพิกุลกับกุฤาษีแต่องค์นี้เป็น ของกุฤาษีเนื้อจะแตกต่างกันกับกุของวัดพิกุลแต่ พิมพ์ก็เป็นพิมพ์เดียวกันนี่เป็นของกุ ฤาษีพิมพ์นี้ แต่ถ้าเป็นของกุพิวัดพิกุล จะเป็นแบบนี้เป็นกลาง พิมพ์กลางตื้นเหมือนกัน จุดสังเกตเราก็จะเห็นเป็นเม็ดๆอย่างนี้ เป็นของ กุวัดพิกุลกับกุฤาษีจะมี จุดสังเกตคล้ายกันแต่แตกต่างกันที่เนื้อ พระลักษณะของพระของกุวัดพิกุล ตามที่ครูบาอาจารย์บอกว่า พระจะบางถ้าเป็นของกุ กลางตื้นของกุวัดพิกุลหรือกุฤาษีก็แล้วแต่ แต่ส่วนมากแต่ก่อนก็คือไม่มีการอธิบายกันชัดเจนว่า ความแตกต่างกันเป็นยังไงก็คือพิมพ์เดียวกัน แต่แตกต่างกันที่แค่เนื้อ ลักษณะของพระ มองนี้ว่าองค์นี้โดยส่วนตัวผมมองก็คือเป็นของ พิมพ์กลางตื้นแต่จริงๆแล้วก็พิมพ์กลางตื้นมัน จะมีสองเนื้อ สองพิมพ์ ถ้าเราจะดูจริงๆแล้วก็คือจริงๆแล้ว ให้ไปดูคลิปเก่าๆที่ผมเคยทำไว้ เพราะตอนนี้จำไม่ได้ว่า เป็นคลิปที่เท่าไหร่เพราะไม่ได้กลับไปดูเพราะตอนนี้ก็คือมองนี้ว่า พระที่ผมเอามาให้ดูมาศึกษาก็ถือว่า หมดแล้วแหละแทบจะหมดแล้ว ส่วนมากก็คือเป็นพิมพ์ซ้ำๆอย่างนี้ ก็เลย ไม่รู้จะเอาอะไรมาเรียนรู้มาศึกษาด้วยกัน ก็หยิบตรงนี้ได้ก็เอามาอธิบายไม่มีการเตรียมการว่า อะไรอะไรจะเลย ไม่ได้ไปดูคลิปว่าผมเคยพูดไว้ว่า ของกุวัดพิกุลหรือกุฤาษีมีคลิปอยู่ที่คลิปไหนบ้าง ถ้าเราดูของจริงๆแล้วก็คือพระของ ซุ้มกอพิมพ์กลางตื้นนี่จะมีสองพิมพ์พิมพ์นี้ส่วนมากก็คือจะมีจุดๆตรงนี้แต่ส่วนพิมพ์นี้อีกพิมพ์หนึ่ง ลักษณะก็คือซอกแขนตรงนี้ จะมีอย่างนี้ขึ้นมาจุดสังเกตต่างๆมีเส้นอย่างนี้เป็นคนละพิมพ์กันชัดเจนนี่ของกุฤาษีก็จะมีแบบนี้ กุวัดพิกุลก็คือเหมือนกันแต่จะต่างกันที่เนื้อเท่านั้น ถ้ามองนี้ว่าเป็นพระกำแพงซุ้มกอ พิมพ์ กลางตื้นเพราะกลางพิมพ์กลางก็จะมีสองอย่าง กลางตื้นกับกลางลึกให้ไปดูที่ กลางตื้นกับกลางลึก ให้ไปดูคลิปเก่าๆที่ผมเคยทำไว้ ว่าเป็นยังไงอย่างนี้เพราะพวกนี้ก็คือ ส่วนมากถ้ามองอย่างนี้ว่าไปดูหนังสือยุคเก่าๆก็ไม่ค่อยจะเห็นรูปเพราะพระค่อนข้างจะหายาก หรือหาง่ายก็ไม่รู้ เพราะตอนนี้ก็ พอเห็นอยู่ตามตลาดตามสนามพระประกวดทั่วๆไป ก็มองนี้ว่า พวกนี้ตอนนี้ ส่วนมากผมก็ซื้อได้ราคาไม่แพง ถึงไม่ค่อยอยากเอามาบอก เพราะแต่ก่อนซื้อในราคาแพงมากๆสมัยอยู่กับ ครูบาอาจารย์เราเคยเห็นของแต่ไม่มีเงินซื้อ แต่เมื่อครูบาอาจารย์ไม่อยู่ เราเห็นของ ซื้อมาในราคาแพง แต่ ก็คือซื้อมาราคาแพงส่งประกวด คนรับพระก็ไม่รับอย่างนี้ เราก็เดินตลาดเดินอะไรเจอราคาถูกลง ก็ซื้อมาเรื่อยๆ ก็คือมองอย่างนี้ว่า เป็นพระที่ เขาไม่เล่นกัน โดยส่วนตัวผมเป็นพระแท้แต่เขาไม่เล่นกัน ก็เลยซื้อราคาปรับราคาซื้อให้ถูกลง ก็ยังพอซื้อได้อยู่ แต่นานๆจะเจอครั้งหนึ่ง แต่ทุกวันนี้ เกือบ5 ปี 6 ปีแล้ว ผมยังไม่เคยเจอพวก พิมพ์นี้เลยตามตลาดทั่วๆไป แต่ก่อนนี่คือ พอเจออยู่บ้างก็ซื้อปรับราคาซื้อมาได้ลงเรื่อยๆจากราคา 6 หลัก ก็ตอนนี้เหลือราคาหลักพัน หลักร้อยนานๆจะเจออย่างนี้เรามาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกัน ว่าเป็นยังไงนี่คือพิมพ์กลางตื้น ที่ วงการเขาพูดกัน แต่ผมต้องออกตัวก่อนผมเล่นพระในเชิงอนุรักษ์อย่างนี้ ไม่ได้เล่นตามพิมพ์ตามที่เขาบอกเล่นพระต้องมีพิมพ์อันดับแรก ผมเล่นพระคือ ตามวาระอายุ 2เนื้อ3คือพิมพ์แต่นี่ก็คือพอเรารู้แล้วว่าเป็นพิมพ์ไหนของกุไหน เนื้อแบบไหน นี่ก็ค่อยมาระบุกุ มาดูพิมพ์นี้ของกุนี้เนื้อแบบนี้ของกุนี้ตามที่ผมแยกให้ดูว่า เนื้อนี้ของกุวัดพิกุล เนื้อนี้ของกุวัดฤาษีอย่างนี้ เป็นพิมพ์เดียวกันแต่คนละกุ ก็การเล่นภาพผมก็คือเล่นไม่เหมือนกับวงการเขาที่เขาบอกว่าให้เล่นพิมพ์ เป็นอันดับแรก ถ้าเล่นเนื้อหลงเนื้อมีเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอซื้อนี่เขาเตือนกัน ก็คือหมายถึงว่าซื้อไปแล้วขายไม่ได้ที่วงการเขาบอกพระแท้ต้องขายได้ มันก็มองอย่างนี้ว่า แตกต่างกับเขาเล่นแล้วที่ผมเล่นกับครูบาอาจารย์สมัยก่อน ต้องหาพระแท้ให้ได้ก่อน ดูวาระอายุให้ได้ ดูวาระอายุให้ได้ ของพระกุต้องดูความเก่าเป็นหลัก รองลงมาก็คือเนื้อดูเนื้อของกุไหนเนื้อแบบไหนแบบไหน เพราะเราไม่รู้หรอกว่า พระ แต่ละกุมีพิมพ์อะไรบ้าง นี่ ถ้าเคยเห็นของครูบาอาจารย์เขาบอกกุนั้นกุนี้ก็ให้จำเนื้อไว้ ของกุนั้น เนื้อแบบนี้ของกุนี้เนื้อแบบนั้นอย่างนี้เหมือนกับกุ ฤาษีกับกุวัดพิกุล พิมพ์เดียวกันแต่คนละเนื้ออย่างนี้ สุดท้ายก็คือ พิมพ์ เมื่อเรารู้พิมพ์แล้วชัดเจนก็ค่อย มาดูว่า พิมพ์นี้ของกุนี้จะซื้อในราคาเท่าไหร่ แต่มันก็เล่นไม่เหมือนกับปัจจุบันเขาบอก พระนี้ เล่นพระให้ดูพิมพ์เป็นหลัก ถ้า หลงเนื้อมีเงินเท่าไหร่ไม่พอซื้อนี่ที่เขาเตือนกันเหมือนกับผมอย่างนี้ ได้มาแต่ก่อนตอนเรายังไม่ พอมีเงินอย่างนี้ เจอพระเราก็ เคยดูแต่ไม่ได้มีกำลังซื้อ ดูผ่านไปพระพวกนี้ก็แทบจะบอกว่า อยู่กับครูบาอาจารย์ก็ เคยเห็นแค่ครั้ง เท่านั้นไม่ได้เห็นเยอะอย่างนี้พอเรา ก็มีกำลังแล้วครูบาอาจารย์ไม่อยู่ เราเจอเราก็ซื้อมาตอนแรกๆก็ซื้อแพง แล้วก็พอเห็นเยอะก็ปรับราคาซื้อถูกลงมา เฉลี่ยมองอย่างเงี้ยว่าเปลี่ยนหน้าพระนั่นแหละ ไม่ใช่ซื้อหลัก ซื้อเฉลี่ยราคา เพราะผมมองคือพระบางครั้งเราไม่เฉลี่ยราคาไม่ได้เพราะสภาพความสวยมันไม่เท่ากัน เราก็เปลี่ยนหน้าพระ พระสวยเท่ากันอาจจะซื้อราคาถูกลง แต่ถ้าไม่สวยเท่ากัน ก็คือเอาพระสวยไปเปลี่ยนซื้อในราคาเดียวกันกับ พระไม่สวย ก็อย่างนี้ก็เปลี่ยนหน้าพระไปผมขอใช้คำนี้ไปอย่างนี้ เราก็ปรับราคาซื้อมาถูกๆเมื่อเห็นราคาถูกถูกลงเรื่อยๆ เอาส่งประกวด คนรับพระเขาก็ไม่รับแต่ด้วย ผมมองคือผมเล่นพระ ยึดถือวาระอายุเป็นหลัก มันก็ไม่เหมือนกับปัจจุบันที่เขาบอกเล่นพระให้ดูพิมพ์เป็นหลักอย่างนี้ เราก็ปรับราคาซื้อมาถูกลงเรื่อยๆ แต่ก่อนก็คือ มันมีความคิดไม่อยากเปิดเผยเราจะซื้อพระบางพระซื้อให้ราคาถูกแต่ตอนนี้ความคิดมันเปลี่ยนถ้าเราปล่อยไป มันก็เหมือนพระเหมือนกับเกจินี่แหละ ถ้าคนตามผมก็คือปู่ดูก็มีปัญหา พระที่ได้รับแจกจากหลวงปู่ดู จะไม่มียันตากงจักร ก็จะโดนตีเก๊ ไปอย่างนี้ผมมองขนาดพระเกจิ ท่านครูบาอาจารย์อยู่ ก็ยังมี สายตรงเข้ามาบอกไม่มั่นใจ ไม่แน่นอนไม่รู้ได้รับจากมือหลวงปู่ ดีๆหรือเปล่าชัวร์ที่สุดก็คือด้านหลังต้องมียันตากงจักรอย่างนี้ พระกุก็เหมือนกันผมมองคือ ครูบาอาจารย์ถ่ายทอดไว้แต่ก่อนด้วยผลประโยชน์มีการบังกัน มีการบอกกันไม่หมด พระกุก็คือจะคนเล่นน้อยลงเพราะยุคใหม่เขาก็ มองในแง่ว่า เขาเล่นในเชิง พุทธพาณิชย์แล้วกันซื้อมาต้องขายได้ ไม่มั่นใจไม่ชัดเจนเขาไม่เสี่ยงเงินเขาแท้ พระไม่ชัดเจนอยู่กับคนนี้แท้อยู่กับคนนี้ปลอม เขาก็ไม่เสี่ยงเล่นแท้อยู่กับ100 คนแท้100 คนอย่างนี้ ผมก็เลยมองนี้แง่ ตอนนี้มันเป็นโอกาสดีสำหรับคนที่จะศึกษาพระกุสามารถซื้อได้ในราคาถูกแต่สำคัญก็คือ ต้องหาจุดยึดความรู้ให้มันชัดเจนมาดู มาศึกษาเก็บพระได้ ซื้อในราคาที่เหมาะสม ไม่ได้ซื้อในราคาที่จะสร้างภาพ เราก็สามารถซื้อได้เหมือนผมอย่างนี้ ซื้อแต่ก่อนก็ซื้อในราคา6 หลัก ยังไม่ถึง7 หลักนอกจาก พวกพระทองคำหรืออะไรอย่างนี้ เรามาดูเรามาศึกษากันว่าเป็นยังไง พระ กำแพง ซุ้มกอพิมพ์กลางตื้นเนื้อว่าน ที่สมัยก่อนว่านเขาก็จะมีว่านเหลืองกับว่านแดงแต่องค์นี้ว่านแดงแต่ก็มีหลายคนบอกว่าแบบนี้ มันน่าจะเป็นอย่างไม้แต่ผมมองคือ มันไม่ใช่มันเป็นว่านแดงที่เขาพูดกันซึ่งพวกนี้ เราจะไม่ค่อยเห็นกันคนเอามา ขายกันเหมือนผมอย่างนี้ซื้อได้ อยากได้หลายองค์แต่มันก็ไม่ได้ก็ได้แค่องค์เดียว ก็แทบจะบอกว่าเอามาให้ดูกันไม่รู้ว่า สภาพเป็นยังไงอย่างนี้เราดู สวยก็ ไม่ถึงกับสวยเรามองแต่ถือว่าสภาพดี จะหาเทียบคู่เปรียบเทียบมันก็ไม่ค่อยมีอย่างนี้เป็นเนื้อว่านแดงของ กำแพงเพชร เรามาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันซึ่งจุดสังเกตต่างๆก็คือแต่ก่อนผมก็ไม่ได้ดู แต่ดูขนาดมันก็เท่ากันกับ พิมพ์กลางดูขนาด เป็นพิมพ์กลางของวัดพิกุลองค์นี้ เนื้อของวัดพิกุลก็คือจะเป็นแบบนี้ จุดสังเกตต่างๆก็คือดูตรงนี้จะเป็นยิบๆถ้าคนสนใจก็คือกลับไปดูที่ คลิปที่ผมเคยทำไว้แล้วแต่จำไม่ได้ว่าเป็นคลิปเท่าไหร่ แต่เมื่อเราดูชัดๆมาขยายเพราะแต่ก่อนก็ไม่ค่อยได้ดูเพราะด้วยความหายากไม่อยากจับบ่อยๆอย่างนี้ มีจุดสังเกตอย่างนี้เกิดขึ้นมองเห็น มันตรงกันกับพิมพ์ เล็กของกุวัดพิกุลพิมพ์เล็กผมก็เคยทำไว้มันมีเส้นตรงนี้ของพิมพ์เล็ก มีเส้นเหมือนกัน เส้นที่หัวอย่างนี้ ก็เหมือนกัน จะเป็นพิมพ์ พิมพ์เล็กหรือเปล่า ผมใช้ว่าหรือเปล่าแต่ขนาดความเล็กมันก็ต่างกัน หรือ เป็นเนื้อว่าน ไม่ได้เผาไฟหรืออะไร มายังไงก็คือสภาพเป็นอย่างนั้น ตัวนี้เผาไฟขนาดอาจจะเล็กลงหรือเปล่าผมขอใช้คำว่าหรือเปล่านะตอนนี้แต่คือถ้าเรามองนี้ว่าดูพิมพ์ มันเหมือนกับพิมพ์เล็ก มีจุดสังเกตอยู่ตรงนี้ซึ่งองค์นี้ผมก็เคยทำคลิปไว้แล้วนี่เป็นพระที่ยังเหลือผิวอยู่ค่อนข้างจะดูยากนิดนึงอย่างนี้ นี่เป็นพิมพ์เล็กของกุวัดพิกุล แต่องค์นี้ ขนาดเท่ากันกับของพิมพ์กลางของกุวัดพิกุลหรือกุฤษี แต่เป็นเนื้อว่าน เราก็มาดูถือว่าดู เรียนรู้ไปด้วยกันนี่แหละเพราะตอนนี้ก็คือถ้าเราจะไปบอกว่า พิมพ์นั้นพิมพ์นี้ที่ชัดเจนมันก็มีพระองค์เดียวไม่มีการเปรียบเทียบ และจุดสังเกตต่างๆก็ไม่ค่อยชัดอย่างนี้เพราะการกดพิมพ์ของเนื้อว่าน อาจจะไม่เข้าเนื้อกดไม่สนิทเหมือนกันกับ เนื้อดินหรืออะไรพวกนี้ก็เป็นการคาดคะเนจากตัวผมเอง มองนี้ว่าลักษณะทั่วไป เป็นพระของกำแพงซุ้มกอเนื้อว่านว่านแดง เนื้อพวกนี้ค่อนข้างจะหายากอย่างนี้ เรามาดูมาศึกษากันด้วยกันว่าเป็นยังไงเพราะ พระพวกนี้ก็ถือว่าหายากอยู่การเปรียบเทียบการอะไรหลายๆองค์เพื่อให้เราเกิดความชำนาญ มันก็ไม่มี เพราะ คนที่แบ่งให้เขาก็มีแค่องค์เดียว เนื้อนี้ได้ก็องค์เดียวพิมพ์กลางอย่างนี้แต่ได้มาตอนได้จอนเจอก็คือ ได้อย่างละพิมพ์พิมพ์ละองค์สององค์อย่างนี้ ไม่ได้เยอะแยะคนที่เขาแบ่งให้เขาก็มีขาเขา แบ่งให้เราบ้างให้แบ่งให้คนอื่นบ้าง เราก็หวังจะให้มันหมุนเวียนอยู่ในสนาม เมื่อเขาเอาไปขายคนอื่นมันก็หายไปเลยอย่างนี้ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเรามาดูถือว่ามีเท่านี้ก็เรียนรู้ไปเท่านี้แล้วกันเป็นพระ กำแพงซุ้มกอ ผมขอเรียกว่าพิมพ์กลางตื้น เนื้อว่าน ว่านแดง ลักษณะของเนื้อว่านแดงขยายออกมาเป็นยังไงเรียนรู้ถือว่าเรียนรู้ไปด้วยกันซึ่งตอนนี้ผมมองคือ สำหรับพระกุมันเป็นโอกาสดีสำหรับคนที่จะซื้อมาเรียนรู้เพราะราคาไม่แพง มองนี้ว่าเพราะพระแบบนี้ มันก็คือมองนี้ว่าเบญจภาคีคนที่จะรองรับก็คือเป็นคนที่ มองในแง่ วงการเขานับถือหรืออาจารย์ใหญ่ เขาดูเขาไม่เห็นด้วยเขาไม่รองรับว่าเป็นพระแท้อย่างนี้ มันก็โอกาสที่จะ เป็นพระแท้ มีรูปมีอะไรลงโชว์ มันก็ยาก เพราะเขา มองอย่างนี้ว่าเขาดูไม่แท้เขาไม่เคยเห็นเพราะเล่นพระเขาดูที่พิมพ์ เพราะตามที่ผมดูพิมพ์นี้ พระแบบนี้ก็ไม่เคยเห็นหนังสือที่วงการเขานิยมเขารองรับกัน เรามาดูเรามาศึกษาแต่คนที่ แบ่งให้ผมก็ถือว่าเอาเขาแบ่งให้อย่างไม่ละกี่องค์เพราะคนนี้เขาหาของค่อนข้างเก่งอย่างนี้แต่เขามีขามีอะไรอยู่ เขาก็แบ่งให้ไม่กี่องค์ มองนี้ว่า แบ่งให้เพื่อรักษาขาคนซื้อคนอะไรหรืออะไรเราไม่รู้ แต่เห็นพระเยอะไหมอยู่กับเขา ก็ไม่ได้เห็นเยอะด้วยหนึ่งเราก็ไม่ได้ซื้อราคา เต็มเต็มแต่ก็ไม่ได้ซื้อราคาถูก เขาอาจจะให้ เราเห็นของแค่องค์นี้องค์เดียว ก็เป็นไปได้ เพราะเราคาดคะเนไปแต่มองนี้มีเท่านี้ก็เรียนรู้ไปเท่านี้ เป็นพระกำแพงซุ้มก่อของกำแพงเพชรเนื้อว่านแดงที่เขาพูดกัน ถือว่าเรียนรู้ศึกษาไปด้วยกันอย่างนี้ขยายเนื้อใหญ่ๆดูกัน แต่ก็ต้องออกตัวก่อนพระพวกนี้ อยู่หนังสือพิมพ์อยู่ในหนังสือ พระ ของกำแพงเพชรที่เขาแนะนำมีไหมไม่มี ผมก็ต้องบอกก่อนถ้าคนจะเล่นพระเล่นเนื้อเล่นพิมพ์ที่มีอยู่ในหนังสือ ก็ไม่มีหนังสือ แต่โดยส่วนตัวผมมองคือด้วยการศึกษาของผม ผมเชื่อในความรู้ของตัวเอง มองอย่างนี้ว่าแบบนี้เป็นพระแท้ของกำแพงเพชรแต่ก็มีบางคนบอกว่าแบบนี้มันน่าจะเป็นยางไม้นะ นี่ผมก็ต้องออกตัวต่อก่อน แต่ผมมองคือนี่แหละเป็นว่านแดงค่อนข้างจะหายากอยู่ เรามาดูองค์นี้ถือว่าสภาพสวย สมบูรณ์ พอเรามองพระหลายๆปีหลายๆอายุอย่างนี้ สภาพอย่างนี้ก็ ถือว่าดีอยู่นี่เป็นว่านแดงของกำแพงเพชร ดู มองอย่างเงี้ยถ้าจะดูพิมพ์ดูอะไรเหมือนกับวงการเขา ตอนนี้ผมมองคือ แบบนี้ผมเคยส่งประกวดแต่คนรับพระเขาไม่รับ ผมก็ต้องบอกก่อน ว่าไม่รับว่าเป็นพระแท้แต่ถ้าคนศึกษาดูเนื้อดูอะไร ดูเป็นความรู้ไว้ถ้าเจอในราคาถูกๆก็ซื้อได้ผมมองคือซื้อได้มองในแง่เป็นพระแท้ที่วงการเขาไม่เล่นกัน เรามาดู แต่ถ้าเราดูพระแท้หรือพระเก๊อย่างที่ผมบอกนั่นแหละพระไม่มีราคากลาง สำคัญที่คนซื้อคนขาย จะซื้อในราคาไหนก็แล้วแต่ถ้าพระแท้เขายังไม่เล่นก็ซื้อให้ถูกหน่อย เราก็มองอย่างนั้น ถ้า ซื้อในราคาพระแท้ได้พระเก๊ได้ยิ่งดี พระแท้แต่เขาไม่เล่นซื้อในราคาพระเก๊ ถ้าเราซื้อได้ก็ยิ่งดี มองนี้ว่า มันไม่เป็นภาระของเราด้วย เอาเงินเศษเศษเงินมาซื้อ เอาเงิน เศษเศษเงินมาซื้อไม่ใช่เอาเงินหลักมาซื้อ เราไม่ได้ อดมื้อกินมื้อ มาซื้อพระ เพื่อเอาไปขายแต่ถ้าขายไม่ได้เงินใหญ่ๆของเราก็จะจม ถ้าจะขายได้ต้องขายขาดทุนอย่างนั้น ไม่อยากให้ทำอย่างนั้นผมมองคือเอาเงินย่อยๆ มาซื้อเหมือนพระเก็บ ซื้อของเล่นอย่างนี้ เอาของเล่นๆราคาถูกๆมาซื้อที่เขายังไม่เล่นกันดีอย่างนั้น ไม่ขายไม่เป็นไร ไม่เป็นภาระเราด้วยอาจจะเป็นภาระลูกหลาน ที่เขาบอก ซื้อพระเล่นพระอย่าให้เป็นภาระลูกหลาน เรามองอย่างนั้น ไม่เป็นภาระเราสำคัญที่ตรงนั้นไม่ใช่เราอดมื้อกินมื้อเพื่อไปซื้อราคาพระแพงๆส่งต่อให้ลูกหลาน ในราคาแพงๆ ให้เขาเล่นกันมันก็ดี ถ้าลูกหลานเห็นคุณค่าของเงินที่เราสะสมไว้ส่งไปต่อยอด แต่ถ้าเขาไม่เห็นคุณค่า เราซื้อแพงๆส่งต่อให้เขา แพงๆถ้า เป็นยุคที่เขาไม่เล่นกัน ราคาตกลง ลูกหลานไม่เห็นคุณค่า ตรงนั้นแหละ มีปัญหาเพราะพระบางครั้งก็คือตามที่ผมดูกันสมัยก่อนมีการพูดกัน รุ่นนี้ไม่เล่นนะสมัยก่อนแต่ตอนนี้เล่นแพง หรือแต่ก่อนเล่นแพงแต่ตอนนี้เล่นถูก เราก็มองตอนนี้เราเล่นให้ถูก แต่ ดูเป็นพระแท้อย่างนี้เก็บไว้ที่คนอื่น เพราะมองนี้ การสะสมการอะไรของเรา เราต้องสะสม ที่ มูลค่า ต่ำกว่าคุณค่า คุณค่าสูงแต่มูลค่าราคามันถูกเราเก็บอย่างนั้นหวังอนาคต เรามาดูศึกษากันเป็นพระกำแพงซุ้มกอพิมพ์กลาง ฝั่งทุ่งเศรษฐี ถ้าพูดชัวร์ๆฝั่งทุ่งเศรษฐีแต่คนที่แบ่งให้ผมก็คือบอกระบุมาเลยว่า เป็นของกุฤษี กำแพงซุ้มกอเนื้อว่านกุฤษีนี่ถ้าเราจะมองอย่างนี้ว่า ชัดเจนไปเพราะคนที่แบ่งให้ผมมองอย่างนั้นแต่ถ้าเรามองพูดชัวร์ๆก็คือของฝั่งทุ่งเศรษฐี มองเนื้อว่านว่านแดงซึ่งค่อนข้างจะหายากอยู่ เป็นกำแพงซุ้มกอเนื้อว่านของ กุ ฤาษี